เดี๋ยวจะต้องไปงาน กระเป๋าอะไรที่ใส่แล้วแมทกับงานแบบร่วมสมัยดีนะ ว้าว ระบบออนไลน์แบบนี้ส่งถึงที่เลย ตั้งแต่มีการซื้อออนไลน์ผ่านพิบูลมาร์เก็ตก็ง่ายมากขึ้น ได้ช่วยชุมชนและสินค้าก็มาแบบ handcraft มั่นใจไปงานได้แบบเท่ๆเลยค่ะ
กระเป๋าผ้าพิรานันท์สั่งซื้อได้ที่นี่ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท พิบูลมาร์เก็ต ดอท คอม
จากงานศิลปะและการสร้างสรรค์ ผสมกับศิลปะแห่งการสร้างแบบแฮนด์เมด ผสมผสานกับวิถีแห่งผ้าพื้นเมือง นำไปสู่การเป็นผลิตภัณฑ์แห่งความสุขของกระเป๋าผ้าพิรานันท์แห่งจังหวัดสุโขทัย
สวัสดีค่ะ พิรนันท์คำฟูค่ะ กระเป๋าผ้าแบรนด์พิรนันท์ค่ะ ตระกูลของเราเนี่ยเคยเป็นแบรนด์โอท็อปมาก่อนหน้านี้ ซึ่งคุณพ่อก็เป็นช่างเย็บผ้า คุณแม่ก็เป็นช่างเย็บผ้า ซึ่งก็ได้ต่อยอดมาจากเสื้อผ้า แล้วก็มาเป็นกระเป๋าผ้าแบรนด์พิรนันท์ค่ะ เริ่มต้นจากความชอบการออกดีไซน์ แล้วก็อยากเอาเศษผ้าของคุณแม่มาทำเป็นกระเป๋าเพื่อที่จะช่วยน้องๆที่ตกงาน แล้วก็สอนในเรื่องของแบบกระเป๋า แล้วก็เย็บออกมาเป็นรูปแบบแล้ว ก็รู้สึกว่า น่าจะทำรายได้เข้าสู่ชุมชนได้ สามารถช่วยเหลือชุมชนได้มากขึ้น ก็ยินดีที่จะเข้ามาต่อยอดจากคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ในแต่ละใบเนี่ย handmade จะแตกต่าง ถ้าเราพูดถึง handmade ขึ้นมาเนี่ย มันจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็เป็นตัวของตัวเอง เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ชิ้นงานในแต่ละชิ้นเนี่ยออกมาจะไม่เหมือนกันเลย เหมือนกับหนึ่งเดียวในโลก ชิ้นเดียวในโลก ส่วนหนึ่งอยากจะฝากผู้บริโภคนะคะว่า การสนับสนุนสินค้าไทยแล้วก็ โอท็อป มันเป็นสิ่งที่สามารถช่วยชุมชน จากช่วยชุมชนเล็กๆ มันก็จะกลายเป็นว่าเราช่วยชุมชนใหญ่ แล้วก็ช่วยประเทศชาติได้ ถ้าเราไม่สนับสนุนของไทยแล้ว ชุมชนของเราก็จะเติบโตและไม่สามารถที่จะสร้างเศรษฐกิจให้ดีได้ ขอฝากไปด้วยนะคะ ยังไงก็ขอสนับสนุนแบรนด์พิรานันท์เพื่อที่จะช่วยเหลือเด็กๆในกลุ่มชุมชนของเอ่อตำบลศรีคีรีมาศ อำ เอ่อ ตำบลทุ่งหลวง แล้วก็ตำบลปากแคว แล้วก็ในจังหวัดสุโขทัยนะคะ ใครที่อยากเรียนรู้เราก็สามารถที่จะ เอ่อ เหมือนสร้างสรรค์แบบแล้วก็สอนงานเพื่อที่จะออกสู่ตลาดได้ แล้วก็มีน้องๆคอยช่วยเหลือต้องขอบพระคุณมากนะคะ
จากเรื่องราวของศิลปะที่สร้างสรรค์ผสมผสานกับงานแฮนด์เมด กลายเป็นผลิตภัณฑ์แห่งความสุขที่สืบทอดต่อกันมาและรวมกลุ่มกันอย่างเข้มแข็ง นี่คือกระเป๋าผ้าพิรานันท์แห่งจังหวัดสุโขทัย